สามารถกินได้อีกแบบไม่อั้นอ่ะขอตัวกินก่อนกะเพราหมูกรอบนะจ๊ะ ว้าวหมูตก รสชาติดีเลยนะ
อืม
แกเอาจริงๆกินมาหลายร้านฉันก็เริ่มแน่นท้องละเพราะฉะนั้นต้องใช้ตัวช่วยที่พกมาก่อนนะจ๊ะและนั่นก็คือผงฟู่คลายกรดรสแน่นเฟอร์รสส้มนั่นเองวิธีทานง่ายมากเทน้ำใส่แก้วใสประมาณ 150-180 มิลลิลิตรเนาะหรือประมาณค่อนแก้วจากนั้นก็ฉีกฟองผงฟู่แล้วก็เทผงฟู่ลงไปรอจนฟองฟู่หมดแล้วก็ดื่มจนหมดแก้วจนเรือออกมาจ้ะ เป็นตัวช่วยสำหรับคนที่เกิดกรดเกินในกระเพาะอาหารหรือเกิดแก๊สในกระเพาะอาหารทำให้อึดอัดท้องจุกแล้วก็แน่นเหมาะสำหรับสายกินจุสายบุฟเฟ่ต์แล้วก็สายกินเผ็ดรสแซ่บๆแบบเราอ่ะและยิ่งช่วงวันหยุดยาวนะใครจะไปปาร์ตี้หรือจะไปสังสรรค์ที่ไหนนะก็สามารถพกติดตัวไปได้ง่ายๆเลยจ้ะเสร็จแล้วยังไงต่อจ๊ะเรามีตัวช่วยแล้วกินต่อสิจ๊ะรออะไรที่นี่ยังมีของกินอีกเยอะจ้ะอ่ะเดี๋ยวไปหาอะไรกินต่อไปจ้ะ อ่ะมาถึงร้านหมูสะเต๊ะสวนหมากเขาบอกร้านเนี้ยใครไปใครมาก็ต้องกินเพราะว่ายายกิ๊กเป็นคนแถวนี้ด้วยแล้วกิ๊กบอกว่าพี่เจี๊ยบหมูสะเต๊ะร้านนี้อร่อยสั่งเลยจ้ะไม้ละ7 บาทขนมปังแผ่นละ5 บาทเอาเป็น15ไม้นะครับ105 บาทขนมปัง2แผ่นอีก10 บาทเป็น115 บาทนี่นะครับขอบคุณนะครับเดี๋ยวดูว่าน่ากินขนาดไหนเขาบอกร้านนี้ต้องกินอ่ะเดี๋ยวฉันไปนั่งรอก่อน
อ้าปาก อ่ะ ไม่อ้าปากเดี๋ยวสำลัก
เธอน่ากินมากแล้วฉันสั่งไม่ได้น้อยเลยเธอดูดิเห็นปะดิเห็นปะ
อ้าปากได้จะได้กินอย่างอื่นได้ด้วย อ่ะอ้าปาก
น่ากินมากหมูสะเต๊ะดูดิแบบ
อ้าปาก
แล้วไงจ๊ะหมูสะเต๊ะไม่พอจ้าขนมปังอีก2แผ่นจ้านี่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 
เนี่ยอยากกินไหมหมูสะเต๊ะ
อ่ะเราไปที่โต๊ะกันเลยดีกว่าป่ะป่ะป่ะ
อ้าปากแล้วก็เคี้ยวแงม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  เวลากินต้องอ้าปากแล้วก็เคี้ยวแงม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 
น่ากินเนาะหมูสะเต๊ะเก๋มาก
พี่อันนี้อะไรครับ
โต้งก็ตอนโต้ง insert อยู่แล้วพี่รู้สึกมันช้าพี่เลยเดินไปซื้อข้าวเหนียวสังขยามากินก็
เห็นป่ะ โอ้ข้าวเหนียวสังขยาก็น่ากิน
พกตัวช่วยมาดีอ่ะเธอ ฉันกินอะไรก็ได้จริงๆวันนี้อ่ะงั้นก่อนกินหมูสะเต๊ะฉันกินข้าวเหนียวสังขยาก่อนได้ไหมได้แล้วกินหมูสะเต๊ะแล้วไปกินอะไรต่อจ้า บัวลอยไข่หวานจ้ะ
อ้าปาก
happy
อ้าปาก
สังขยาจ้า สังขยาไม่ค่อยหวานกับข้าวเหนียวถ้าเป็นช่วงกว่านี้นิดนะฉันปลื้มเลย เบรกก่อนนะ กินของคาวต่อก่อนของหวานไม่ทันก็ได้ ดูมาต่อกันที่ของคาวจ้ะหมูสะเต๊ะหมูสะเต๊ะนี่เธอหมูสะเต๊ะน่ากินป่ะเห็นป่ะหมูสะเต๊ะน่ากิน ดูฉ่ำดูนุ่ม ดูแบบเนื้อเนื้อด้วยเธออ่ะจัดไปอย่าให้เสียทีละ2ไม้จ้ะ และนี่คือจุ่มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจุ่ม นุ่มมากอ่ะนุ่มมากหมูสะเต๊ะเนื้อเนียนมากมีความติดหวานนำนิดหน่อยแต่ว่าหอมกลิ่นน้ำมันที่เผา